โอ้ยแต่เก่า แล้วไปจำน้ำสดน้ำเข้าไปไปน่ะซื้อกลับมาเลยได้ได้มาได้มาเด้อได้มาเด้อ
เออ
เดี๋ยวได้กินน้ำกันนี่นะมาเนี่ย
ขี่โคบดีๆเด้ออย่าให้ตกม้าเด้อ
ใจใจหมาดองแห้งได้บ่
โคบดีๆ เออ โคบดีๆ อย่าให้ตกม้า
ถ้าหมาดองนะบ่แห้งกันนะเนาะ
ไปเลยไหม
ควบม้าดีๆเด้อ
เอาเลยไหมเอามามาต่อยแน่แหละ
จะให้อาจับหลังหมาคักได้บ่
เออจับอ่านมันจะเจอได้เดี๋ยวบ้างม้าประโยชน์ได้
จะเอามาให้สต่อยแล้วไหมโห
ฮะ
คุณอะเขาลงมาแล้วโหเขารอลงมาแล้วโห
เขาเก่งใจใจเองนะคนนะ
ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ
เขาเว้า
ข้าผู้เฟไป
เดี๋ยวแป๊บนึงยังบอกคูกัน
โคบดีๆเด้อหมาอย่าให้ตกหลังม้าเด้ออืมอันนี้โคบไหลกษัตริย์เลยเด้อยังตกหลังม้าเด้อผู้นี้นะ
งานให้แล้วคุณหมอเปิดงานให้แล้ว
โอ้ย
มา
ลิ้นไปให้เพิ่นก่อน
ได้ยาวหลายได้ปลา
อ๋อ
เอาปลานึง
สมัครฮักแทน
ปลาเดียวบ่หลายได้ฟ้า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 ไหน
หอมหินหินบอกเอาให้ผู้เสื้อเขียวนี่นะ
ไม่ได้กินเหิงอะได้เป็นสิบปีละกาเกียวหอมไม่ค่อย มันบ่คืนนะ
หอมอ้อยห้อย
หอมไม่ค่อยผมไม่สู้เย็นว่าในสู้เย็นเมืองอุดรว่านี่
ให้เลือกรางวัลที่หนึ่งเด้อโคตรมาย ายแนวแน่ ว่าเป็นโคตรมามาเล่น
เดี๋ยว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 มีคนคารวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนำก็เด้ออันนั้นก็ปูก็เด้อปูตาได้เขาถึก
เปิดได้น้ำ
ถึกรางวัลที่หนึ่งจะได้จ้างไม้พัสลีมาเปิดวงอยู่นี่
นี่นี่เอาโคตรน้ำมาโคตร
สลองเด้อปูเด้อปูรับรู้ได้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอายกยกที่เอา
เปิดส่งเปิดลาบ
อ้าว รู้หลามมีระดับ
ครอบม้านะจะให้ตกหลังม้าเด้อ
สลองนะปูกินแก้วนี้ให้ตึกเลขนะปูเด้องวดวันที่สิบหก
ทึกทึกทึก
คุณไหนคุณแน่ตัวนี้ได้
เออคือหลายนะวะ
ที่ใจยายแนว
คือหลายนะ
บ่หลายแก้วมันน้อย
ใจเด้อ
หมู่ท่าอยู่เด้ออึบ
ที่ใจยกไปแนวตา
อึบ
โอ้ย
มาสองสองโอ้ย
หัวใจ มามาแนวกำลังอันนั้นแนว
มาไปหาบริวารไปหาบริวารเอาให้บริวารเสิร์ฟพระหน้าพร้อม
อ่าอ่าอ่าพาพพระใดบอกกินนะบ่ทึกเลขเด้อโอ้ย
ว้าว
ไปทึกแล้วแม่
เบิดโลมันเนาะวันนี้
ผู้ใดบอกกินนะบ่ได้ทึกเลขเด้อ
เอามาไว้ภาคไอ้ไข่เลยเด้อ
อยากหวยทุกใบเลยเมื่อกี้ห้าใบ
อันนี้ก็
ภาคไอ้ยม
ยาวนอนแม่มันสิเมา
เอามาไว้ให้ไอ้ยมเอามาไว้ให้ไอ้ยม
ขี่หลังม้าอย่าให้ตกเด้อ
เอาไว้ภาคไอ้ยม
กินแก้วัดกินแก้วัด
หวานหวานเพราะว่าบางครั้งไม่กิน
กินทุกคนอยู่ดีมีเฮง
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โอ้โหเพราะว่า
ออดอยู่บ่
โอ้
เอาอีกบ่
อุ้ยเก้าเก้า
เออลืม
เก้าเก้าหกหกเลขตัวเดียวก็ได้เนาะโอ้ยเก้าเก้าหกหกเลขตัวเดียวก็ได้เนาะ
น้อยเอาค่อยซื้อมางัด
โอ้ยหลายอยู่หลายอยู่เขานะโอ้ยบ่ต้องยาน
เอามาเพื่อตาตุ้นเด้อเด้อ
นักไก่แล้วเคยไหมนะมันนะ
เขาไม่ได้เขียนยาหลังอาหารเขาไม่ได้เขียนยาหลังเหล้าเขาเขียนยาหลังอาหาร.